สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะมารีวิวรถกระบะพันแกร่งนะคะ เป็นตัวไหนไม่ได้เลยนอกจากเจ้านิสสันนาวาร่า NP สามร้อย ตัวนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ช่วงล่างหนึบหนึบๆอ่ะ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมตัวรถนะคะ ตัวรถตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มีสัญลักษณ์โลโก้คำว่านิสสันอยู่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ใส่แม็กให้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ สีทองแบบนี้เลยนะคะ มีบันไดข้างมาให้ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะคะ วี จี เอส Turbo นั่นเอง ส่งเบาๆ ค่างวดเบาๆ สี่พันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญานะคะ สัญลักษณ์นี่ NP สามร้อย โลโก้นาวาร่านะคะ มีครบเลย มีท่อไฟได้ให้ด้วย ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีต่อทะเบียนพรบ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะคะ เชื้อเพลิงดีเซล ส่งเบาๆนะคะ เสนอราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาชมหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องนี่เดิมๆนะคะ เราได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ แบตเตอรี่ใหม่ เดิมๆเลยนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายสนใจกระบะนิสสันนาวาร่าตัวนี้นะคะ เข้ามาดูรถมาลองขับได้ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้าง ด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Smart Cab นะคะ เป็นตัว Smart Cab นิสสันนาวาร่าตัวนี้เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ระดับปรับไฟฟ้าหน้าคอนโซลนี่เอี่ยมสะอาดนะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดเครื่อง สองจุดห้า เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ คันนี้รถวิ่งใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ แล้วก็มีกล้องด้านหลังให้ด้วย ตัวนี้นะคะ ซี ดี สามารถบลูทูธได้ กล้องแจ่มมากนะคะ แอร์ปรับได้ สี่ ระดับนะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดด้วย เป็นรถปี สองพันสิบหก ส่วนโปรโมชั่นนะคะ กระบะนิสสันนาวาร่าตัวนี้ไม่มีเครดิตนะคะ จอยมีเงินกลับบ้านให้ สองหมื่น บาทสำหรับลูกค้ามีประวัตินะคะ เอาเงินกลับบ้านไปเลย เจ็ดหมื่น บาทนะคะ ย้ำโปรโมชั่น ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีต่อทะเบียนพรบ อยากออกรถฟรีดาวน์คิดถึงเต็นท์รถสุยานยนต์ค่ะ